สวัสดีครับผม พบกับบ่าวโอ๋คนน้อยไทยขอนแก่นนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวโอ๋ก็สิ พามาเบิ่งพระเอกของฟาร์มนี้นะครับเนาะว่าเป็นหน้าตาจังไงนะครับเนาะมาเบิ่งกันเลยครับ แต่ละตัวนะครับเนาะ ที่อยู่นี่สิเป็นสำหรับรีดน้ำเชื้อเนาะครับ ดาวไล่ครับ บ่าวโอ๋เพิ่งล้างคอกเสร็จนะครับเนาะ เบิ่งกันเลยครับ อยู่นี่จะใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ อยู่นี่ก็จะเป็นสำหรับรีดน้ำเชื้ออย่างเดียวนะครับ แต่ละตัวครับ มันน้อยๆเด้อครับ มีทั้งหมด ทั้งหมดก็ สิบ สิบกว่าตัวนะครับเนาะ แต่ก่อนก็หลายกว่านี้อยู่ครับแต่เดี๋ยวนี้หมูแม่ก็เริ่ม ขายออกไปเนี่ยตายเนี่ยก็เริ่ม บ่นั่น พระเอกของฟาร์ม สำหรับ อยู่นี่ก็จะเป็นสำหรับหม่อง รีดน้ำเชื้อนะครับตัวนั้นจะเป็นตัวล่อนะครับเนาะสำหรับตัวนั้นก็จะเป็นตัวไปล่อนะครับเนาะ แล้วก็สำหรับอยู่นี่นะครับจะเป็นหม่องหมูใหม่เอาหมูใหม่เข้ามานี่แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ ล่อหมูใหม่อยู่นี่เนาะครับเนาะ ล่อหมูใหม่เพื่อที่ล่อผสมพันธุ์ สำหรับตัวนี้ก็คือ ตัวนี้มีหน้าที่ไปล่อย้ำ ย้ำสิผสมพันธุ์ครับ ตัวนี้ไปล่อย้ำสิผสมพันธุ์ วิดีโอ <laughs> อ้าวยองนิ่มอยากมึงก็ อ่าอ่าอ่าอะไร นี่แหละครับพระเอกของ ฟาร์มก็ได้ ประมาณนี้นะครับเบิ่งแถวครับเบิ่งแถวมันครับแต่ละตัวนี่เขาใกล้บ่ได้เลยครับอันตรายครับพวกนี้ นี่ครับ แต่ก่อนนี่จะเต็มนี่เลยครับ จะมี หายไป ห้าตัวนะครับเนาะ ตายแน่นะครับเนาะแล้วก็น้ำเชื้อบ่ดีก็ต้อง เอาออกนะครับเนาะน้ำเชื้อบ่ดีก็เปลี่ยน ตอนนี้ก็ เป็นช่วงที่พักเที่ยงครับที่ลงไปกินข้าวนะครับเนาะสำหรับบ่าวโอก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับผมฝากติดตามบ่าวโอ๋คนน้อยไทยขอนแก่นในเด้อครับ ยังไงก็ได้ ก็เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโอ๋ในเด้อบ่าวโอ๋ที่ช่วงนี้ก็เป็นคลิปที่ว่านำเสนอการงานทำงานอยู่นะครับเนาะสำหรับเนื้อหาสาระเนาะครับบ่าวโอ๋ก็สิค่อยๆลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ฝากติดตามไปเด้อครับขอบคุณ